สวัสดีค่ะ ออกสวนพามาดูต้นมะกอกค่ะ ต้นมะกอกอันนี้ เป็นมะกอก กินยอดค่ะ เป็นมะกอกกินยอด ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็ตายยากด้วยค่ะ เดิมตรงนี้เป็นต้นใหญ่เหมือนต้นโน้นนะคะ เห็นไหม เราตัดมันก็จะแตกยอดมายอดนี้แหละค่ะอร่อย ถ้าเราซื้อเขาอย่างน้อยกำหนึ่งก็สิบบาทละ เนาะ แล้วบางทีมันก็ร่วงเหี่ยว เดี๋ยววันนี้ดิฉันก็จะเก็บ นะ เก็บ จะไปกินกับ ขนมจีนน้ำยา โดยเฉพาะน้ำยาปักใต้นี่สุดยอดเลยมีความเปรี้ยวในตัว เราทำเมนูได้หลากหลายนะคะ เมนูนี้ดิฉันเคยทำเอาไปยำ คือเอาไปเผา นะ ไปเผา แล้วก็ มายำ ยำแบบเดียวกับยำหัวปลี ก็คือใช้ยำด้วย น้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็ใส่ กะทิเล็กน้อยนะคะ ใส่ไก่สับหรือหมูสับ อร่อยค่ะ ทำได้หลากหลายยิ่งแกล้มกับพวกน้ำพริกปลาร้านี่สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้ต้นเราตัดไว้แค่นี้มันก็จะแตกนะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเป็นต้นใหญ่มาก แล้วยอดเราก็จะเก็บลำบาก จะเห็นว่าต้นมันนี่มีประโยชน์ดิฉัน ทำเป็นค้างของต้น อัญชัน กับต้นถั่วฝักยาวเห็นไหมคะ ทำอะไรก็ได้ที่ง่ายๆค่ะ นะ บ้านเราก็ พอที่จะมีที่ลงโน่นลงนี่เราก็ทำไปเรื่อยค่ะ ทรัพย์ในดินนะคะ หลายๆอย่างที่เราไม่ต้องซื้อค่ะ ไม่ต้องซื้อหา ก็พามาดูว่าต้นมะกอกเนี่ยค่ะ ยอดมันนะคะ เราไม่เคยปล่อยให้มันเป็นลูกนะ เรากินแต่ยอดดิฉันปลูกไว้ตรงนี้หนึ่งต้นสองต้นสามต้น มีห้าต้นค่ะห้าต้น นี่ถ้าจะขายก็ขายได้นะคะแต่เราไม่ขายค่ะ เราปลูกไว้เพื่อแจกจ่ายค่ะ นะ ใครชอบกินก็มาเด็ดไป ตอนแรกๆพวกลูกๆก็ไม่ชอบค่ะ ตอนหลังทำขนมจีนน้ำยาเนี่ย เขาก็เอาไปกินเขาก็โอเค ยิ่งปลาร้าหล่นนี่ยิ่งสุดยอดเลยค่ะ นะ ปลูกง่ายค่ะดิฉันก็ ซื้อพันธุ์มันมาต้นนึงไม่เท่าไหร่เอง แต่จริงๆแล้วอาจจะเอากิ่งปักชำก็ได้นะคะแต่ดิฉันก็ไม่เคยค่ะ ก็ซื้อต้นมาแล้วก็ปลูก เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้เอ่อเย็นก็จะทำน้ำยากินดีกว่า นะ เก็บหรืออาจจะเก็บไปแจกเพื่อนๆ กินกับส้มตำก็สุดยอดเลยนะคะเนี่ย สุดยอดเลยส้มตำเนี่ยค่ะ เนี่ยยอดอ่อนๆ คือถ้าอ่อนจัดทีเดียวมันก็จะเปรี้ยวน้อย แต่ถ้าอย่าแก่ขึ้นมานิดนึงแบบนี้ก็จะมีความเปรี้ยวจัดขึ้นมา อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ไปปลูกค่ะ อาจจะไปปักชำหรือปลูกในเข่งในตะกร้าอะไรก็ได้ค่ะ นะ แล้วเราก็จำกัดให้มันอยู่ในเฉพาะในเข่งนะไม่ให้รากมันลงดินก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการกินยอดมันนี่เอง วันก่อนเดินทางไปแปดริ้วเนี่ยเขาทำเป็นสวนเลยค่ะ ต้นนี้เขาจะปล่อยให้เตี้ย แค่เอวแค่นั้นเองเขาก็จะเก็บได้ตลอดค่ะ ไปถามเขาก็บอกส่งไป ขายตรงตลาดสด บางกะปิค่ะ ก็มีหลายที่ เรามาปลูกกันนะคะ ง่ายๆนะคะ มีกินเราไม่ต้องไปซื้อหามีกินตลอดปีค่ะขึ้นอยู่กับเราตกแต่งยอดมันแค่นั้นเองนะคะ มาปลูกกันเลย ยอดมะกอกค่ะ เราจะยังไม่เด็ดนะคะ เดี๋ยวเย็นค่อยมาเด็ด ไว้ในต้นมันนี่แหละค่ะง่ายๆดี โอเค พามาดูแค่นี้นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ